ละยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การวอลแคน รอบนี้ด่านอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามิดทาวน์ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ
จ้ะ
แอมสตอม
โอ้โหเต็มเลยวะ
แฟนต่อ
แซนสตอม
เฮ้ยล่างเข้าล่างเข้าตายตาย
อุ้ย
ตาย
ดูล่างไว้
เฮ้ยใครก็ได้ไม่ดูกลางให้เลย
อุ้ยยาว นัดเดียวตาย
กลางมากลางมากลางมา
ไม่เห็นตายเลยปอน
ตัวขวาตัวขวาตัวขวา
แตก
ตัวนั้นแหละ
ไปตายไหม
ทำไมด่านนี้มันแหลกจังวะ
ป่านนี้เล่นไม่เป็นอีกเลย
<laughs>
ไปไหนวะเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่ตัวนั้นใช่แบบปอนที่กูยิงอ่ะ
กลาง
ตัวเมื่อกี้มันสวนอาร์คกูมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไป
เล่นตัวคิด
อุ้ยบน
เออ
บน
มันยิงมาจากไหน
ไอ้โง่
วิ่งไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยเวฟจะทำจุดเสียโอเคเดี๋ยวปากเคเบาตรงกลาง
สองตัวแหละสองตัวอีกตัวหนึ่ง
คนเจ็บวะ
ครบป่ะจิมมี่ครบป่ะ
ฮะอุ๊ย
ครบสองป่ะ
ไม่เห็นตัวเดียวเห็นตัวปิดใจเอ้ยขัดใจตัวเดียว
คน
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
มันอยู่บนสะพานนะนาวมันอยู่บนห้อง
ไอ้เหี้ยยาวสอง
ตัวเลย
เอาวิ่งดิวิ่งดิ
สอง
ไปเลยนะมาวิ่งเลยอยู่ยาวสองตัว
วิ่งดิ
มาเลยครับด่วนๆเลยครับ
เดี๋ยวเปิด
อะ
ด่วนๆเลยครับ โอ้ยเหี้ย
โอ้ดาว
ตาย
เกือบไปแล้
เกือบแล ว้
ว
ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้
จำไว้อย่าซูมระยะอย่างนั้น
เออ
จะยิงรูขุม
นาติด
เฮ้ย
ขนหรืออย่างไร
สูง
ไม่รู้น้ำมั่วแล้วตอนนี้
เออกลาง
เฮ้ยกลางมาไงวะน่ะแตก
วิ่งออกมาดิด่านมีแค่นี้เอง
เออไม่รู้ดิ
ขอโทษ
เปิดดิ
นี้ทำไมต้องดุด้วย
อยู่มุมเหลือขวานะตัวนึงเหลือขวาตัวนึง
ดันดิ
โอ้โห
บนโดนสะพานยิงเลยกลับมากลับมา
เฮ้ย
ไปแล้ว
มันยิงมาจากไหนวะ
โอ้แบบมาเจ็บขัดใจเจ็บขัดใจเจ็บ
มา
ดีไงมาจากตรงรูนี่ไง
ขัดใจเจ็บ
โอ้ยเชี่ย
ดูข้างล่าง
ขัดใจเจ็บขัดใจเจ็บลงมาก่อนบอม
โอ้โห
อ่านไง
เอา
ทำไมจะโดดลง
สองสองสอง
เข้าห้อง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 ข้างล่างด้วย
จิมมี่ทำบีเข้า
เอา
ไป
เออ
ทาง
ตาย
เออ
บีเข้า โยกไป
โหเต็ม
บีเข้า
เลยโยกไปเลย
กลางตัวหลังตัว
ตามหลังก็ตัว
สองอ่ะ
ล่าไปเลยล่าไปเลยชนไปเลย กระสุนคอมันอ่ะเนี่ยโลกสมาธิสั้นไอ้เด็กเหี้ย
ไป
ระยะแค่นี้มึงจะวิ่งไปชาร์จเขามึงยังอุตส่าห์ชักมีดฟันลมไปทีนึงเพื่ออะไรไอ้สัตว์ฮะ มันแก้ไม่ได้เหรอเว้ยฮะโรคสมาธิสั้นเนี่ยฮะ มันเป็นเหี้ยอะไรนะเว้ย
แก
เดินจะไปชาร์จเขาอยู่แล้วแม่งต้องสับมีดฟันลมไอ้ชิบหาย
โอ้โห
พี่เราดูล่างไว้อย่าดัน
ตอนการลึกเลยกูว่ามาว่ะ
เราเสียเปรียบ
เจพี่
แม่แต่เคมอให้หนูหน่อย
กลางกลาง
แต่เคมอพี่ไหนเอาหมดแล้วนี่หว่า
บนอย่าง
เออช่างแม่ง
บนสองก็คิด
อยู่ในห้องอ่ะ
มาละ โดดมาตัวหนึ่ง
เฮ้ยเสียงมันอยู่ในช่องเราเล็กๆแล้วว่ะ
ล็อกอยู่เลย
โอเคโมกูระเบิดเดี๋ยว
เห็นว่า
เดินมาละ
ใต้สะพานแล้ว
มันมาแล้วปลามันมาแล้ว
เหลือสี่
มาตัวไป เอ้าสองตัวพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เก็บตัวหนึ่ง
อุ้ย
ฮัลโหลโอ้โห ทุกคนทำอะไรกันเนี่ย
เรียกมาเลยว่าหลังน้ำ
อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย
ไประวังกลาง
ไปเลย
หาย หลังมึงหลังมึงหลังมึง
มันอยู่ข้างในนั้นน่ะ
ซ้าย
กูรู้แล้ว
ไม่เอาวันหลังแม่งวิ่งไปนู่นแล้วเนาะ
อืม
แต่อยู่ในไอ้นั่นน่ะตรงเคาน์เตอร์อะเรามุดได้อะตรงเคาน์เตอร์อะ
เออ
เออล่างอะมุดได้ ล็อกเลย
โอ้ยบนบน
อืม โอ้ยตาย
เอา
ยิงทะลุไม่ได้นี่หว่า
ออกแล้ว
มองเห็นแต่ยิงทะลุไม่ได้ไอ้เหี้ย
บอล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 ไปผมเจ็บเหลือสี่เอ้ยสอง
ปอนมาแล้วปอน
ไปพี่
ที่กลางตัว
เก็บแล้วยัดระเบิดตาย
กลางตาย
ไปอีกตัวไปอีกตัว
เอาอย่าวัดอย่าวัดบนมีครับตรงสะพานมี คุมลึกนะผมเจ็บผมมีแค
ล็อกเลย
โอ้ยกลางออก
มออยู่
กลางออกกลางออก
ตาย
ปอนมาล็อกที่เดิมบอลกลับล็อกที่เดิม
คุมลึกนะผมโยกแล้วนะ
เอออยู่ลึกไกล
เหลือ 21มีเคมออยู่บนซอยเอ
ตายหนึ่ง
บนสะพาน หรือในซอย เดี๋ยวสองตัววะ
ไม่มีนะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เอ้ย อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง ห้องสะพาน ตาย
ไอช็อต
มีตัวล่อให้
ติ๋มชอบด่านนี้
พอยิงได้แล้วมึงชอบอ่ะ
พอ 09 09อ่ะ
ไม่ ยิงไม่ได้กูก็ชอบเพราะว่าด่านนี้มัน ทะลุทะลวงดิ ด่านแม่งสั้น
ขอบอย่าดันบอมทำไมบอม
โดนระเบิด อะไร
ปอนไปความคุมข้างในความคุมด้านใน
ไม่ระวังกลางอ่ะ
โอ๊ย
เอา
โอเคกูเล่นกลางก่อน
มันมาจากไหน
โอ้ย
ดูห้องล่างคนนึง ห้องล่างเข้า
โอ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เมโล
ดูผม ไป
โอ้ยเหี้ยประชิด
โอ้เยอะ
สะพานสะพาน
ประชิดแล้วข้างหน้าปอนเลยข้างหน้าชิดเลย
โอ้ไม่
สองตัว เอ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 
สอง
หลังก่อนเอาหลังก่อนเนีกว่ย เอาหลังก่อนเออเย็ด
วางแล้วว่ะ
ควักแล้ว ก็ต้องทะลวงไปอ่ะ แน่เฮียหน้าด้านที่หมายออกคนละตัว
วาร์ปเหรอ
ใช่ใช่
เอาเฮียมันพลาดแล้ว เจ็ดโด
โอ้ยเก็บหมดว่ะ
กี่ตัวเนี่ย
เอาไม่หมดห้าตัวเอง
ห้าหรือหกห้าใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้กูเก็บสามไม่เห็นชมกูเลยวะ
โอ้ โอ้สุดยอดไปเลย นี่มันวีรบุรุษฮีโร่ของหมู่บ้าน
กลับมาเล่นคิดดีกว่า
อันสตาร์ทอส
ครึ่งครึ่งกลาง
แล้วมึงกลับมาเล่นคิดทำไม
ๆไม่แน่ใจพี่แม่ง
เล่นอาร์คไปดีอาร์คดีๆฝีมือดีๆคมๆเล่นคิดทำไมวะคิดให้คนที่มันเล่นไม่ค่อยเป็นเล่นไปดิ
อ๋อ
โอ้ยเชื่อเกือบ
สองปืนนะพี่
อาวัดพี่
อย่าออกไปสิ
กูก็เล่นสองปืนกันแหละ
จะออกอะ
อีบ้าเนี่ยชอบออก
วัด
แล้วแต่มุมแต่
ยิงมันอยู่เรื่อยเลย
สะพาน
ส่วนใหญ่ก็อาร์คเป็นหลักอะ
เป็นตำรวจเว้ยเป็นตำรวจ
นี่มันแล้วแต่ด่านนะพี่ด่านไม่แคบ นะ
พานขัดใจขัดใจไม่อยากจะขัดใจตัวเองอยู่ขับสะพาน
มาแล้ว
ใจเย็นนะเว้ยกู
ไม่มีคนดูห้องวายให้คนหนึ่งหรอ
อ้าวมะนาวหายไปไหนอะเอาตายแล้วเหรอ ไม่เห็นรู้เลย
ตายไปพูดเฮ้ย หนาว
จะไปไหนวะ
กลางออกพี่บอลหลัง
อยู่ปะวะ
เออล็อกอยู่ล็อกอยู่
อันตัว
เข้าตูมนั่นนะ
พานขึ้นมาแล้ว
เบมึง
พานขึ้นบน
ปอนกูทิ้งตรงนี้นะ
เบ
ตาย
ตายตาย อยู่กลาง
กลางกลาง
เอาไม่โดนเอ้ย
เฮ้ย
วางพี่
มึงบ้าไปสัส โอ้เหี้ย เอาไงดีเนี่ยเฮ้ย อืม อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
น้ำกินน้
มีเสียงด้วย
ำได้ยินด้วย
เอฟเฟกต์
ได้ยินดิ
ปอนไปยาวนะ โอ้ย
เดี๋ยวเฝ้าบ้านให้เอง
อย่าทำตัวเหี้ยๆน่ะดิเว้ย
เหนื่อย
แล้วเดี๋ยวเป่า
ปาระเบิด
เง
ตัดสะพานให้
ทำไมวะ
มันจะวิ่งมาตัดบนชัวร์เลยตัวหนึ่งอะแน่คิด
รู้ได้ไงวะ
เอาไว้ก่อน
เวมันโป
ไม่ มันเป็นสาย
ว้า สายเหลืองเหรอ
อืม
ใช่
ไอ้ดำ
ก็พูดไป
เฮ้ยมันเป็นตุ๊ด
ไปแล้วลูกหนึ่ง
ปอนดูเกมเร็วนะปอน โอ้
ไปแล้ว
เฮ้ยมี
เอ้า
ผมไปผมเข้าห้องที่วาง
ไงแม่งดันมาจริงๆ
คือมันก็ต้องกันของมันปะวะ
วางแล้ว
ห้องวางเฉยเลย
ล่างตัวล่างตัวนึง
รอ
วิ่งเข้ากลาง
ตามก็
หน้า ตายสี่หอยตาย
ตายอีกหนึ่ง
ตาย
ว้าว
ได้ชอต
ทำไม่ได้
ชอบชอบชอบ
ด้วย
ลองไปทะลวงกลางดีกว่า
ชอบชอบ
ไปชมกูหน่อย
กูอยู่ที่หนึ่งกูชมตัวเองกูเก่ง
กูไม่เลยแล้ว
นะไม่เลยแล้ว
เฮ้ยพี่บน
ตันมาตัวนึง
ห้องวายบนโดนระเบิดห้องวายบนระเบิด
โอ๊ยเชี่ยกูโดนตัดเกมข้างๆกลางตัดเกม
ใจเจ็บ
ตายมึงแม่งกาก
คุยกัน
ใจตาย
ไหนไอคนเก่งมึงเล่นโชว์เลยแล้ว
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยให้เวเป็นตัวล่อเลยนะสัส
อยู่ทางดีเลยพี่
เลยไป
อ้าวเลยหายไปไหนอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่
อือหือเจ็บ
เย้
โอ้ทำเป็นยิง
อยู่นี่
อ้า
ได้
อ้า
เย้
นี้อย่าเพิ่งวาง
อือหือ
เอตัวนี้น่าเอมาให้
ทำเป็นยิงได้
อุ้ย
นั่นแหละเป้าหมายอยู่ข้างหน้าพี่อะ
มาแล้ว
อื้อหือ
โอ้
เย็นดู
โปล็อกไอสัตว์
ครับ
อิมบอร์ดไอ้เหี้ยโปล็อก
ดูชื่อดูชื่อ
เ
ดูชื่อ
นำมาตัวหัว
ป็นสาว
ด้วยให้เกียรติกูด้วยกูหัวแคนนะ
แคน
ไอสัตว์
ไม่เถียงไม่เถียง
แตกไปอ่า
บนสองใจอยู่บนตัวหนึ่งอะใจกับตัว
หมัดใช่โอ้ย
ใจเจ็บ
ตามพี่ได้
พี่ไบค์ข้างหน้าตัวมีตัวใจ
ตายหนึ่ง
ลึกตัวลึกตัว ลึกตัวระเบิดในลึก
ลึกกลับไปแล้ว
ในเอตัวที่รู้
เดี๋ยวนี้บอมเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
นาววิ่งซ้ายไปดินาว
เอาตามไปไหนหล่นหล่น
นาวกูไปไหนวะ
นะ
ไม่ตาย
ข้างล่างเหรอ
ตรงปอนอะ
อ้าว
ขอเถอะ
ตรงปอน
ก็หลอนนั่นแหละ
กูขึ้นที่หนึ่งเราเดี๋ยวมี
โอ้ย
สกัดดาวรุ่ง
ดาวลุง โดนระเบิดสุดในห้องเอตัว
ทางคนเก่งทางคนเก่ง
ตายตายตาย L L L ทาง L ตัวนึงอะเจ็บแล้วอะกลางมั้ง
บน L อ่ะ
จะเดียดสิจ้า
นี่กันนะ
ไม่เต็มเจ็บอะที่ยิงผมอะเจ็บ
อู้แต่อยู่กลาง
โอ้โอ้โอ้ข้างบน
บน L กับหน้าบอม
อยู่คนเก่ง นี่ออกไปขวา นี่
ไหนโทรดิ
โอ้ยสัตว์หน้ากูสองตัว ลากกูเร็ว
ดู
เย้
ดู
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ว้ายหน้ากูจะ
ขาโป้
เกียร์โคตรเฟี้ยวอ่ะสองนัดอ่ะ
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย มึงทำกูเสียสมาธิไอ้ช้างเย็ด
พี่ตาพ่อวะ
วู้ กูตกใจ ไอ้ช้างเย็ด
L โดนระเบิดขัดใจโดนระเบิดขัดใจโดนระเบิด
มีพืบหาแล้วโอ้ยเฮียรันบนดันนี่ไม่มาไม่บนหัวมึงอีดอก
ไป
หมุนไปหมุนมาโอ้
มันเด้งแล้วขัดใจอ่ะ
ทำไมมึงไม่มีสมาธิเลยวะไบ
ไม่รู้ ไอ้ อีดอก
ไว้
ไป
ใจหน้าเด้งอ่ะ เด้งนี่วะใครวะ
ไป
คำว่าสกัดดาวรุ่งจริงๆเขาทำกันแบบนี้ไอ้สัตว์
มันตัดสะพานแน่ๆเลยปาระเบิดแป๊บ
กูไม่เชื่อหรอก
ก็สิ ที่มันก็วิ่งมา
เอ้ยจะ โดนไปนัดหนึ่ง
เดี๋ยวก็เอิดแล้วกู
เฮมอลูก
ใครชอบตัด
ไม่ต้องเข้าเลยโอ้ยนี่หัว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  เย้
นะ
ขัดใจ
ไปข้างล่างข้างล่าง
ไอ้เชี่ยแม็
ขัดใจอยู่
ข้างล่างมี
กหมด
บางแบงค์
โอ้ยระเบิด
มีเข้า
ขัดใจอยู่
ว่ะไป
ซอยเอแล้วโอ้
บางแบงค์
อุ้ยอีดอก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 ไม่เอาไม่เอาไม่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  ไอสัตว์กูไม่มึงไม่หลบแล้ว
เด็กฆ่าตัวตายที่กูบอกตรง
กูว่าแล้ว
กูยิงมึงไม่หลบ
ยาวไว้เป้ายาวไว้เป้า
ไอ้เหี้ย เชี่ยดีม
มึงไงเหี้ย
เฮียดีมทำไมมึงทำตัวอย่างนี้
โอ้มันตัดใจ
ตัด
ใจกู
มาเล่นระเบิดนี้ด้วยเหรอวะ
โอ้โหเคมอลูกมันเริ่มเลยพี่
เจ็บแล้วว่าเหลือ10ด้วย
เจ็บเจ็บ
ซอยบีตัวซอยบีตัว ได้เอาให้ได้เจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บตายตาย
อยู่ห้องสภาห้องวายห้องสะพานตัวนึง
วางแล้ววางบีแล้ว
ตะอี
ใจอยู่
ว้าย
ไปบีไปบีไปบี
อ้าวซอยเหรอ
เน่ เน่
จะบอดข้างล่างเข้า ข้างหน้าเข้า สองตัว
มีไม่ยิง
ยิงให้เขายิงเกิดเลย
ขวา
อ้าว
ไป ไป
ไปไหนแล้ววะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันอยู่สะพานล่าสุดอะ
มอสฟุตบล็อก
มีเก็บปืนนาวปืนนั่นละ
จุดวางอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ไป โอ้ตายแล้ว
แต่นี่
จีดูพูดกับผู้หญิงดีดูพูดกับทอมสิ
แต่นี่
พูดกับผู้หญิงแท้
นี่
ทอง
แตก ปัง
ปุ้งพี่ยิงหัวแตก ไปขวา
เด
มันใส่หมวกฟานต้ามาเล่นเลยอะ
เป็นไงสกัดดาวรุ่ง
เออ
อ๋อ
เอ้ยเราสลับอย่างวะ
ทำแล้ว
แล้วแล้ว
สลับแล้วใช่ไหมโอเค ก็จบคลิปกันไปแล้วเจอกันต่อในคลิป video หน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงนี้สวัสดีครับบ๊าย